I want you to show me how to get
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิควิธีเซ็ตผมสำหรับคนผมชี้ผมแข็งแบบในวิดีโอนี้นะครับ อันดับแรกเลยผมก็จะใช้เป็นเนื้อโปรเมดนะครับ ก็เราจะก่อนที่ผมเป็นเทคนิค อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับ ก่อนที่ผมจะใช้เนื้อโปรเมดผมจะทำการฉีดพรมน้ำให้ชุ่มๆนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องฉีดเยอะ แล้วก็ใช้เนื้อโปรเมดแค่นิดเดียวนะครับ แค่นิดเดียว แล้วก็มาขยี้ขยี้นะครับ ขยี้ให้แตกบนฝ่ามือ เอาให้ละเอียดเลยนะครับ เสร็จอ่าเทคนิคของผมเนี่ยคือผมจะเซตเสยขึ้นแค่แค่ข้างเดียวนะครับ ก็คือครึ่งครึ่งหัวนะครับ จะแบ่งเป็น หกสิบสี่สิบนะครับ จะเสยฝั่งหกสิบ แล้วฝั่งฝั่งที่ผมไม่เซตเนี่ย ผมจะไม่ไม่ไม่ให้เนื้อโปรเมดโดนเลยนะครับ เห็นไหมครับเหมือนในคลิป ผมจะเซตอยู่ฝั่งเดียวแล้วก็ เนี่ยครับ แล้วก็ส่วนตรงโคนด้านที่เราไม่เซตใช่ไหมครับ ผมก็จะใช้เนื้อโปรเมดไป แต้มแต้มดันดันนิดนึงครับ ให้มันให้มันตั้งอ่า ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วก็อยากให้อยู่ตรงแล้วก็ทำการอัดสเปรย์ก็จบแล้วครับ
สำหรับโปรเมดที่ร้านมีจำหน่ายนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาท
We've both been there before. When love shuts the door, it's a losing game.